สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะคลิปนี้เราอยู่กับเกม NIKKE นะครับผมและวันนี้อยู่กับ ไอ ดี ใหม่ของผมนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตสถานการณ์ของ ไอ ดี ใหม่ ที่ผมลองเล่นตอนช่วงตู้แดงเข้าตู้นะครับก็คือกิจกรรมครบรอบหนึ่งปีนะว่าตอนนี้เล่นมาแล้วหนึ่งเดือนแล้วเนี่ยอ่า ไอ ดี เด็กของผมเนี่ย สถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะแล้วก็เล่นไปถึงไหนแล้วนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาของคลิปวิดีโอเนี่ยอยากให้เพื่อนๆรับชมสิ่งที่น่าสนใจของช่องผมกันก่อนนะครับสนับสนุนโจดันโจได้เพียงแค่คุณกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถรับชมคลิปของช่องได้ก่อนใครนอกจากนี้ก็ยังมีระบบสมาชิกซึ่งเริ่มต้นเพียงแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมก็เหมือนกับเลี้ยงกาแฟผมและเพื่อนๆก็จะได้รับตาสัญลักษณ์ประจำช่องไปนะครับผมนอกจากนี้ก็ยังมีอีโมจิธีมสัตว์โลกน่ารักและอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถสนับสนุนค่าเทอมลูกของผมได้นั่นก็คือ Super Thanks นั่นเองนะครับส่วนใครไม่สะดวกก็เพียงแค่กดไลค์และก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการสนับสนุนแล้วนะครับคลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center เพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ดไม่มีแร่เกลือมีแต่แร่เพชรโจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่าหนึ่งปีเต็มถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือนึกถึง YADA Game Center โอเคเพื่อนๆก็เดี๋ยวชี้แจงนิดหนึ่งนะพอดีว่าผมป่วยเป็นโควิดนะพักรักษาตัวอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เลยนะแล้วก็ ไอ ดี เด็กของผมเนี่ยมีช่วงที่ไม่ได้เล่นของแพทน้องโทฟเนี่ยไปประมาณหนึ่งสัปดาห์ไม่ได้เล่นเลยไม่ได้ทำอะไรกับ Daily อะไรทั้งนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย ไอ ดี เนี้ยมันจะอยู่ประมาณสักสามสัปดาห์โดยประมาณนะแต่ไม่เป็นไรเราตีเป็นหนึ่งเดือนไปเลยอ่ะทีนี้ผมจะให้ดูตัวละคร เอส เอส อาร์ ใน ไอ ดี ทั้งหมดนะครับผมก็ต้องบอกว่าผม โชคดีไหมสองร้อยโลผมได้หมวกแดงสี่ตัวก็คือสามดาวไม่ไม่ไม่ได้แลกเลยนะแล้วก็กิจกรรมเขาแจก Snow White นอกนั้นก็ใช้ตัวละครห้าตัวนี้เป็นหลักนะ ตอนตู้ ลูมิล่าราชินีน้ำพุร้อนเข้ามาเนี่ยผมก็ได้เจมานะเพราะฉะนั้นผมก็เลยใส่แทนโรซันน่าซึ่งเป็น เอ็ม จี ดี พี เอส ตัวห้อยเก่าของผมนะครับผมเอาเจลูมิล่ามาห้อยแทนนะเพราะฉะนั้นทีมในปัจจุบันของผมก็จะเป็นทีมนี้นะครับผมกาชา ไอ ดี นี้ก็ไม่ได้ดีมากนะครับผมตั๋วฟ้าที่แจกให้เนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าใบเนี่ยคือจริงๆผมบอกก่อนนะว่าผมกดหนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรทุกวันเพื่อลุ้น เอส เอส อาร์ นะซึ่งก็ได้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างประหยัดแล้วก็มันลุ้น เอส เอส อาร์ ในสิบห้าตัวละครนี้ได้ผมได้กิโยตินสองดาวมาแล้วเพราะฉะนั้นผมสามารถใช้ combo กับกล่องล่างสำรองได้นะครับผมซึ่งมันมีกิโยตินให้เราเลือกนะเพราะว่ากิโยตินเป็นตัวละคร gen เก่าเราสามารถเลือกกิโยตินจากตรงนี้ได้นะครับผมก็คืออยู่ตรงนี้นะครับก็หมายความว่าผมมีสามดาวสามตัวแน่นอนแล้วแต่ผมยังไม่แลกนะใครยังไม่รู้วิธีใช้กลับไปดูคลิปเก่าๆในช่องเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะ plan ให้ตั๋วดำเนี่ยครบสองร้อยนะแล้วก็รอลุ้นตัวละครอะไรอีกสักตัวหนึ่งที่มันไม่ใช่เป็นตัวละคร gen ใหม่ก็คือเป็นตัวละครที่มีตั้งแต่เกมเปิดอย่างพวกแบบเวสตี้ เมเดนอะไรเงี้ยถ้าได้อีกสักตัวหนึ่งผมก็จะนับเป็นสี่ตัวละเพราะว่าสองอย่างสองตัวเนี้ยมันมีให้แลกนะครับผมนอกนั้นก็งูงูปลาปลาผมไม่มีลิเตอร์ไม่ได้มีบองนัวอะไรพวกนี้เลยนะครับผมก็เล่นผ่านมาได้ซึ่งผมเปิดไป รวมๆทั้งหมดเนี่ยกาชาเนี่ยก็ประมาณสี่ร้อยโลนะผมโชคดีแค่ตู้หมวกแดงนอกนั้นคือยับยับแบบไม่รู้จะยับยังไงคือตั๋วฟ้าคือแย่มากเลยคือแบบเปิดแทบจะไม่ได้ทองเลยนะอันนี้พูดกันตามตรงเลยนะครับผมแล้วก็โมดูลบริษัทเนี่ยก็พูดเลยนะว่า นี่ยังไม่นับไอ้แม่พิมพ์คุณภาพสูงด้วยนะคือไอดีเนี่ยเปิดแม่พิมพ์คุณภาพสูงอะแทบไม่ได้เลยพูดตามตรงเลยเพื่อนๆเปิดไปแล้วประมาณเกือบสิบแล้วมั้งได้อยู่ สามตัวถ้าผมจะไม่ผิด สามสี่ ตัวคือแบบแย่มากเลยแบบ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงดีดวงแม่งอย่างเกลือแต่ก็นั่นแหละก็ต้องผ่านมันไปให้ได้นะสำหรับผู้เล่นที่แบบเล่นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ในปัจจุบันผมอยู่ที่ chapter ที่สิบแปดนะครับผมก็พลังในปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ที่เจ็ดหมื่น
新しい観客見つけた。
Simulation Room เนี่ยผมสามารถฟาร์มจบด่าน ห้า ซี ได้นะครับผมแต่ใช้เวลาพอสมควรนะจริงจริงๆถ้าผมทำคลิปนี้เสร็จแล้วเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ตะบี้ตะบันเล่นละเพราะว่าอันนี้ผมเล่น feel เหมือนแบบอยากจะเล่นให้ผู้เล่นใหม่ดูว่ามันสามารถจบได้จริงๆสำหรับคนที่แบบมาเล่นช่วงครบรอบหนึ่งปีนะเนี่ยเห็นไหมว่าผมสามารถฟาร์มได้พลังแสนสามโดยที่เราใช้วิธีการปั้น buff ซึ่งในคลิปวิดีโอเก่าๆเนี่ยผมเคยสอนอยู่นะว่าปั้น buff ใน Simulation Room คืออะไรลองไปดูกันได้นะครับส่วนสกัดกั้น EX เนี่ยเดี๋ยวผมจะมี footage ให้ดูนะทั้งห้าตัวละครเลยนะครับ ก็ตั้งแต่ผมผ่านด่านที่สิบหกแล้วปลดล็อกโหมด สกัดกั้น EX แล้วเนี่ยก็บอสตัวแรกที่เจอก็จะเป็นโมเดเนียนะก็คือสี่วันที่แล้วนะครับผม ก็จะเป็นตัวแรกนะสำหรับโมเดเนียซึ่งทีมที่ผมใช้ก็ใช้ตามนี้เลยนะครับผม ก็โมเดเนียผมมาก็ตามเทคนิคครับผมพอโมเดเนียเปิดหน้ากากปุ๊บก็กด skip เพื่อให้ทุกคนเล็งไปที่หัวและเราก็ยิง part หัวให้แตกไวที่สุดนะครับ เพื่อไม่ให้บอส stun เราได้นะพอเคลียร์หัวได้แล้วเนี่ยก็พยายามเคลียร์ปีกไว้ข้างหนึ่งนะครับผม อ่ะพอเราเคลียร์ปีกเสร็จปุ๊บก็ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับการเคลียร์ลูกประคำแล้วก็เน้นตัวละคร เอ็ม จี เนี่ยให้พยายามยิงตรงกลางบอสนะอย่าให้ เอ็ม จี เข้าไปยิงปืนตรงปีกเวลาเข้า full burst แล้วก็มา quick scope ลูกพี่หมวกแดงนะครับผม ก็ทำวนไปนะครับผมสิ่งที่สำคัญเลยถ้าสมมุติว่าเราใช้ damage ตัวห้อยเป็นตัวอ่า machine gun เนี่ย เวลาไม่เข้า full burst เนี่ย machine gun เขาจะยิงปีกนะเพราะฉะนั้น เราจำเป็นจะต้องคุมมือแมชชิ่งกันเห็นไหมว่าผมสลับเป็นลูมิล่าเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าเพื่อไม่ให้ลูมิล่าเนี่ยเขาไปจี้ปีกอีกข้างหนึ่งนะพอจี้ปีกแตกแล้วเดี๋ยวโมเดเนียเขาจะบินนะครับผมและเราจะเสีย damage นะและ damage อ่าของเราอ่ะมันไม่ค่อยแน่นนะครับผมเพราะว่าผมใส่ของแบบ tier เจ็ดอยู่เลยนะครับตอนสู้โมเดเนียนะเพราะว่าเพิ่งผ่านด่านสิบหกมาสดๆร้อนๆเลยนะก็สังเกตว่าเวลาค่อนข้างหมิ่นเหมือนกันนะก็จบได้เหลือน้อยกว่าสิบวิอ่ะกว่าจะจบโมเดเนียได้นะครับผมก็รีหลายรอบอยู่แต่ก็ผ่านมันมาได้นะครับผมก็ถามว่ายากไหมก็ก็ยากอยู่เพราะว่าตัวละครไม่ได้มีตัวเทพเบอร์หนึ่งอย่างลิเตอร์อะไรอย่างนี้นะผมใช้เป็น volume ลด cooldown แทนนะก็ได้ฟาร์มอุปกรณ์ tier เก้าไปอ่ะก็เหลือเวลาแปดวิ อ่ะอันนี้ก็คือวันแรกที่ผ่านได้ก็ ไอ ดี เติบโตเพราะว่าได้ของ tier เก้า Attacker ค่อนข้างเยอะนะครับผม อ่ะเพื่อนๆดูนะอันนี้ก็คือของที่ผมใช้ผ่านวันแรกที่สกัดกั้น อี เอ็กซ์ เปิดเห็นไหมว่าของยังเป็น tier เจ็ดอยู่เลยยังเป็นสีม่วงทึบๆอยู่เลยนะครับ อ่า แล้วผมก็ไปฟาร์ม ด่าน ห้า ซี นะครับผมเพื่อฟาร์มใบทองนะโอเคก็ตามที่ผมบอกว่ามันจบได้จริงๆวันต่อมาเนี่ยก็จะเป็นรถไฟเจ้าปัญหานะซึ่งเป็นบอสที่ยากที่สุดในสกัดกั้น อี เอ็กซ์ ทั้งห้าตัวนะครับผมก็ โดยรวมแล้วเนี่ยเราก็ต้อง ดี พี เอส เช็คพอสมควรนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมไม่น่าผ่าน ขั้นเก้าได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมยิงดูแล้วเนี่ยผมรู้เลยว่า damage ไม่น่าพอนะก็จะพยายามจบให้ได้สัก tier เจ็ดนะครับผมก็คือขั้นที่เจ็ดมันก็เริ่ม drop สีทองแล้วแล้วก็ลุ้นช่องล่างได้อยู่ก็เอาลูกพี่ยิงป้อมให้แตกเร็วที่สุดนะครับผมก็สังเกตว่า damage ก็ค่อนข้างได้อยู่นะถ้าสมมุติว่ามีอุปกรณ์สีทองเยอะกว่านี้ก็จะดีนะ แต่ว่าอันนี้ก็ทำได้ประมาณนี้แล้วก็ volume ก็ตายไปแล้ว <laughs> แล้วก็ผมก็พยายามฝืนไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ volume เราตายแล้วก็ต้องใช้ลูกพี่ในการกด buff นะแล้วก็ไม่เป็นไรให้สโนวี่เป็นคนกด burst ก็ได้นะครับกับลูมิล่าอ่านี่ผมก็ใช้สโนวี่กับลูมิล่ากด burst เป้าหมายของผมคือไปขั้นเจ็ดให้ได้นะครับผมถ้าไปขั้นเจ็ดได้ก็ผมก็จะได้ฝากอุปกรณ์ tier เก้านะก็สังเกตว่าเนี่ย damage มันพอเห็นไหม อ่ะโอเคเกือบไม่ทันนะ อ่ะก็พอเข้า phase นี้ปุ๊บก็หมายความว่าเราอยู่ขั้นที่เจ็ดแล้วนะครับผมนอกนั้นก็ไม่มีภาพแล้วครับเพราะตัวละครเราเบอร์หนึ่งเบอร์สองตายละแล้วหมวกแดงก็เข้า burst ยากแล้วนะครับในปัจจุบันนะเพราะว่าไงมันก็ติด cooldown เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ได้แค่นี้สำหรับเจอรถไฟครั้งแรก ต่อมาก็เป็น Grave Digger นะบอสที่ยากเป็นอันดับสองของ บอสสกัดกัน อี เอ็กซ์ นะครับผมอันนี้ผมก็เป้าหมายก็เหมือนเดิมครับผมสองตัวนี้ผมจะเอาจบแค่ขั้นเจ็ดก็พอนะครับผมเพื่อลุ้นอุปกรณ์ tier เก้าก็โดยรวมแล้วเนี่ยก็ ใช้ปืน เอ็ม จี แล้วก็ใช้สอง ดี พี เอส ธาตุเหล็กก็คือ อ่าลูกพี่หมวกแดงกับสโนวี่ในการทำ damage ถ้าสมมุติลูกพี่กดท่าไม่ตายก็คือ burst หนึ่ง burst สามพร้อมกันเนี่ยก็ damage จัดจริงๆนะครับผมก็เอาไปยิง Grave Digger ได้ ถ้าของแน่นกว่านี้เนี่ยอาจจะจบ tier เก้าได้ มันมันยิงวงแตกค่อนข้างยากนะ เพราะว่า ไอ ดี ผมยังยังไม่ชน หนึ่งร้อยหกสิบ เลยอะแต่ว่าได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับผม แล้วก็โดนแทงทีเดียวเนี่ยก็ตายกัน <laughs> หลายตัวอยู่นะครับ ตายกันสองตัวเลยตามในภาพนี้เลยนะครับผม แต่ว่าลูกพี่เนี่ยยิงไปจนถึง tier เจ็ดได้นะ ก็ก็สมกับเป็นตัวเก่งอะของเกมในปัจจุบันตอนนี้นะ แต่ว่าสภาพในการยิงวงเนี่ยรู้เลยว่า damage ไม่พอปิดวงแน่นอนนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะได้ทรงๆ tier เจ็ดแล้วเนี่ยแหละนะครับผม ต่อมาก็จะเป็น Blacksmith นะครับผม ซึ่งก็เป็นบอสที่ ถ้ารู้เทคนิคก็ไม่ได้ยากมากนะ แล้วก็ผมเริ่มมีอุปกรณ์ tier เก้าในตัวแล้วนะ ก็ฟาร์มมาได้บ้างไม่ได้บ้างนะ ก็ตามมีตามเกิด ก็เทคนิคเลยก็คือยิงปืนให้แตกสักอันนึงในความคิดเห็นของผมนะ เพราะว่ามันจะช่วยลด damage ให้กับทีมได้พอสมควรนะ ผมก็พยายามรีบ burst damage อ่าปืนข้างใดข้างหนึ่งออกไปนะ โดยที่เราเล็งที่คอที่ปืนนะครับผม แล้วก็เอาหน้า trade บังเกอร์บ้าง แล้วก็เอา เอาบังเกอร์ trade กับไอ้ปืน กลข้างๆของมันบ้างนะครับผม ก็สังเกตว่าอ่ารอบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็คือลูกพี่คือบังเกอร์แตกไปละ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยคืออ่าบอสเหลือสามหลอด ผมก็คิดว่าน่าจะปิดบอสได้ ถ้าบอสไม่ยิงลูกพี่นะครับผม อ่าผมก็จะพยายามเคลียร์เคลียร์ปืนทิ้งก่อน ซึ่งใกล้จะหมดละ แล้วก็เอาลูกพี่เคลียร์ด้วยนะ ลูกประคำนี้ถ้าไม่ iframe ก็ต้องหลบนะครับ อ่าโอเค ก็ปืนแตกไปแล้วข้างหนึ่งก็หมายความว่าเราจะลดทอน damage ได้ ถ้าดวงไม่ซวยมันยิงลูกพี่ ซึ่งมันยิงลูกพี่ <laughs> แต่โอเคไม่เป็นไรผมคิดว่า damage น่าจะพออยู่แล้วนะครับ ผมก็ไม่รีนะ ก็เล่นต่อนะ เพราะว่า เอ็ม จี ลูมิล่ากับ สโนวี่ เนี่ยน่าจะแบกเราได้อยู่นะ ซึ่งพอบอสเหลือปืนข้างเดียวแล้วเนี่ย และเรามีบังเกอร์ด้วยเนี่ย ก็ตัวละครผมยังมีบังเกอร์เหลืออยู่เนาะ ก็เอาหน้า trade บังเกอร์ แล้วก็เอาบังเกอร์รับสักนัดสองนัดเนี่ย มันก็จะช่วยกระจาย damage ได้ค่อนข้างดีนะ แล้วก็ที่เหลือก็ง่ายแล้วครับ ก็คือยิงวงนู่นนั่นนี่ เคลียร์ลูกประคำแค่นี้ก็ถือว่า easy แล้วนะสำหรับ Blacksmith ขอแค่แกะปืนได้สักข้างหนึ่ง ซึ่งลูกพี่สามารถแกะปืนได้ ลูกพี่คือแรงอ่ะ <laughs> เออ ตัว power creep ของเกมอ่ะ เออ นะ เพราะฉะนั้น Blacksmith ก็ไม่คณามือเท่าไหร่นะครับ ต่อให้เราเสียลูกพี่ไป ก็จบขั้นเก้าได้นะ ก็ลุ้นของงานตึงๆไปนะครับผม อ๋อโอเคก็ได้รองเท้า Elysian Supporter มานะ อ่ะ damage ลูกพี่ก็เยอะสุดเหมือนเดิมนะ อ่ะก็ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ถือว่าฟาร์มอุปกรณ์ tier เก้าไปแล้วกันนะ โอเคทีนี้ก็เป็นวันในปัจจุบันที่ผมอัดคลิปนี้เลยนะครับก็คือ Chatterbox นะตัวสุดท้ายของสกัดกั้น EX นะครับผมก็คือเป็นตัวที่ห้าก็ตัวนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะถ้าเจอกับลูกพี่แล้วด้วยยิ่งแล้วใหญ่เลยนะก็ลูกพี่นั่งกลางแล้วก็ยิงทีเดียวโดนทั้งหัวโดนทั้งป้อมก็ชิวๆกันไปนะแล้วเวลาเขายิง missile มาเนี่ยก็สะบัดเมาส์เล็กน้อยเพื่อให้ missile ไม่โดนลูกพี่จนตายนะครับผมตรงนั้นก็ยิงวงแดงแล้วก็เคลียร์ป้อมให้จบแค่นี้ก็ easy แล้วนะ <laughs> สำหรับแบ็คสำหรับ Chatterbox นะ อ่ะก็จี้ไปครับ อ่ะโอเคถ้าไม่ต่อยลูกพี่ก็ถือว่าใช้ได้เพราะถ้าต่อยลูกพี่ก็คือตายนะต้องให้ ไอ จี ไปต่อยตัวอื่นนะครับผมซึ่งมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรขนาดนั้นนะ อ่ะลูกพี่เข้า burst ครั้งที่สามก็เคลียร์ป้อม อ่ะเคลียร์เคลียร์ป้อมอ่ะแล้วก็เคลียร์วงแดงที่เหลือก็เหลือแต่ part หัวนะครับผมสบายสบาย อันนี้ห้ามต่อยลูกพี่โอเคไม่ต่อยลูกพี่ ก็ง่ายแล้วครับ ก็สแปมไปที่หัวได้เลย แต่ว่าหัวไม่ควรจะแตกเร็วจนเกินไปนะเผื่อใครอ่าไม่รู้วิธีการสู้บอสตัวนี้นะเราจำเป็นจะต้องตีหัวเป็นอันดับสุดท้ายนะครับถ้าหัวแตกไวจนเกินไปคือเขาจะใช้ท่าหมัดไฟใส่เรานะแล้วเราก็จะม่องเท่งกันทั้งทีมนะครับผมซึ่งอันนี้คือ damage ผมไม่ได้ล้นเกินขนาดที่แกะ part หัวได้เร็วนะเพราะฉะนั้นผมคำนวณ damage มาละมันมันเล่นได้นะครับผมสำหรับการยิงหัวนะก็เรียบร้อยสำหรับ Chatterbox นะ มาลุ้นกันว่าได้อุปกรณ์ tier เก้าอะไร โอเค ได้แขน Attacker Theta ได้หินแล้วก็ ว้าว โอเคนี่ก็เป็นอัปเดตของ ไอ ดี เด็กของผมนะครับผมก็โดยรวมแล้วเนี่ยก็ น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะสำหรับการอัปเดต ไอ ดี เด็กนะนอกนั้นผมก็จะเล่นงูงูปลาปลาไปแล้วนะครับผมเพราะว่าไม่ได้มีเวลาเล่น ไอ ดี เด็กมากขนาดนั้นนะให้กำลังใจสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นแล้วกันนะแล้วก็ให้กำลังใจสำหรับคนที่มีหมวกแดงนะครับผมว่ามันเก่งจริงๆสำหรับตัวละครตัวนี้แล้วก็เล่นคู่กับสโนวี่ตัวแจกเนี่ยมันก็ทำให้คนที่เพิ่งมาเล่นตอนครบรอบหนึ่งปีเนี่ยไปได้ไวกว่าผู้เล่นในสมัยก่อนเยอะมากๆเลยนะครับผมมีแค่ตัวเดียวตัวเก่งมันก็คือตัวเก่งนะมีแค่ศูนย์ดาวมันก็เก่งได้ที่เหลือก็คือปัญหากำแพงหนึ่งร้อยหกสิบแล้วเนี่ยถ้าสมมติเป็นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อยู่ที่บาปบุญคุณโทษแล้วก็อยู่ที่การบริหารเพชรอีกทีหนึ่งนะครับผม
一人でいるのは嫌いじゃないのよ。
ว่า จะโชคดีไหมแล้วก็ใช้เพชรได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องของดวงกับเรื่องของการบริหารทรัพยากรด้วยนะครับผมก็ใครที่ติดกำแพงหนึ่งร้อยหกสิบอยู่ก็ขอให้ผ่านได้ไวๆนะครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด
ずっと一人ってのは嫌だけどさ。
Subscribe ให้กับโจดันโจด้วยนะไปก่อนครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ
Give it all I've got. You think you're tough, so come on, bring me your best shot. I live for my crusade, I die for my crusade. This is the final battle. Give it all we got.